สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pro Car Review in Thailand วันนี้เราจะพามารีวิวรถกระบะที่เป็นตำนานและได้รับความนิยมสูงในไทยมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือ Mitsubishi Triton รุ่นล่าสุดที่หลายคนกำลังจับตามองเพราะมีการปรับโฉมใหม่ทั้งภายนอก เครื่องยนต์และการตกแต่งที่เน้นความแกร่งดุดันและทันสมัยยิ่งขึ้น Triton ใหม่ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทั้งงานบรรทุก งานเชิงพาณิชย์และการใช้งานในชีวิตประจำวันรวมไปถึงสายลุยที่ชื่นชอบการขับขี่แบบออฟโรดก็ต้องบอกว่ารถรุ่นนี้ทำออกมาได้ดีจริงๆ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Mitsubishi Triton รุ่นใหม่มาพร้อมกับแนวทางการออกแบบ Dynamic Shield ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi แต่ถูกยกระดับให้มีความทันสมัยและดูบึกบึนมากกว่าเดิม ด้านหน้าจะเห็นได้ชัดเจนว่ามีการปรับโฉมกระจังหน้าใหม่ ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นพร้อมเส้นโครเมียมหนาเข้ากับไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์ที่ดีไซน์เรียวยาวทำให้หน้าตาดูดุดันและมีความสปอร์ตมากขึ้น กันชนหน้ามีการเพิ่มเส้นสายที่ทำให้ดูแข็งแรง มีสเกตเล็กๆ เสริมความดุและยังออกแบบให้รองรับการใช้งานจริง เช่นมุมไต่และมุมจากที่สูงขึ้นกว่าเดิมสำหรับการขับขี่ในเส้นทางทุรกันดาร ด้านข้างตัวรถเส้นสายคมชัดมากขึ้นมีการเล่นเหลี่ยมมุมบนซุ้มล้อและแนวตัวถังที่ช่วยเพิ่มมิติให้ดูบึกบึน ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ช่วยให้ไทรทันดูสปอร์ตและมั่นคงมากขึ้นระยะความสูงจากพื้นก็ทำมาเพื่อรองรับงานหนักและการลุยทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นหลุมบ่อน้ำท่วมขังหรือเส้นทางลูกรังส่วนกระบะท้ายเองก็ถูกออกแบบใหม่ให้ขอบด้านข้างสูงขึ้นเพื่อเพิ่มความปลอดภัยของสัมภาระ และยังคงความแข็งแรงทนทานสมกับเป็นกระบะสายลุย ด้านท้ายไฟท้ายถูกออกแบบใหม่เป็นทรงแนวตั้งคล้ายตัว L ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นเมื่อมองจากด้านหลัง ฝากระบะท้ายมีการเพิ่มเส้นสายและโลโก้มิตซูบิชิที่ชัดเจน ทำให้ภาพรวมของภายนอกไทรทันรุ่นใหม่นี้ดูลงตัวและตอบโจทย์ทั้งความดุดันและความทันสมัย เรื่องของสมรรถนะการขับขี่ Mitsubishi Triton รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตรเทอร์โบที่ถูกปรับปรุงใหม่ให้มีพละกำลังมากขึ้นกว่าเดิม มีแรงม้าประมาณ 184 ตัวและแรงบิดสูงสุดถึง 430 นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานทั้งงานบรรทุกและการขับขี่ทางไกล ระบบเกียร์มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดให้เลือกตามความต้องการของผู้ใช้งาน ตัวเกียร์อัตโนมัติมีการปรับจูนให้ตอบสนองได้ดีขึ้น ทำให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและฉับไว สิ่งที่หลายคนชื่นชอบในไทรทันคือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super Select 4WDII ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi สามารถเลือกโหมดการขับได้หลากหลายตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็น 2H สำหรับถนนทั่วไป 4H สำหรับถนนลื่น หรือ 4HLC และ 4LLC สำหรับการลุยโหดในเส้นทางออฟโรด ระบบนี้ยังช่วยกระจายแรงบิดไปที่ล้อหน้าและหลังอย่างสมดุล ทำให้ผู้ขับมั่นใจได้มากขึ้นในทุกเส้นทาง ระบบการสะเทือนของไททันก็ถูกพัฒนามาใหม่เพื่อรองรับทั้งความนุ่มนวลและความแข็งแกร่ง ด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ส่วนด้านหลังเป็นแหนบแผ่นซ้อนที่ทนทานและรองรับการบรรทุกหนักได้ดี แต่ยังคงความนุ่มนวลเวลาขับบนถนนดำ ถือว่าเป็นจุดเด่นที่ทำให้ไททันมีความสมดุลระหว่างการใช้งานเชิงพาณิชย์และการใช้งานในชีวิตประจำวัน ในแง่ของความปลอดภัย Mitsubishi Triton ก็ให้มาเต็มที่ทั้งระบบเบรก ABS พร้อม EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบป้องกันการไหลบนทางลาดชัน อีกทั้งยังมีถุงลมนิรภัยรอบคันในหลายรุ่นย่อย รวมถึงระบบช่วยเหลือผู้ขับขั้นสูงอย่าง Blind Spot Warning และ Rear Cross Traffic Alert ที่ช่วยป้องกันการชนจากรถที่วิ่งตัดหลังเวลาออกจากซองจอด ขยับเข้ามาดูภายในห้องโดยสาร Mitsubishi Triton อาจจะไม่ได้หรูหราเท่ารถ SUV หรือรถยนต์นั่งแต่ก็ออกแบบมาให้ตอบโจทย์การใช้งานจริงได้ดี เบาะนั่งรองรับสรีระได้อย่างดีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง วัสดุที่ใช้ในห้องโดยสารมีการปรับปรุงให้ดูพรีเมียมขึ้นกว่าเดิม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบแอร์แบบอัตโนมัติ และยังมีช่องชาร์จ USB ทั้งด้านหน้าและด้านหลังซึ่งถือว่าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ตอบโจทย์คนไทยในปัจจุบัน สำหรับพื้นที่โดยสารด้านหลังของไททันรุ่นใหม่ก็ถือว่ากว้างขวางกว่ารุ่นเดิมเล็กน้อยทำให้ผู้โดยสารนั่งสบายขึ้นในระยะทางไกล เสียงรบกวนจากภายนอกก็ถูกเก็บได้ดีขึ้นเพราะมีการเสริมฉนวนกันเสียงในหอลายจุด ทำให้การเดินทางรู้สึกผ่อนคลายมากกว่าเดิม ในส่วนของราคา Mitsubishi Triton ใหม่ในประเทศไทยจะมีหลายรุ่นย่อย โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 700,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นไปจนถึงรุ่นท็อปที่มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และอุปกรณ์ครบครันที่ราคาอยู่ประมาณ 1,200,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับทั้งในแง่ของสมรรถนะ ความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีความปลอดภัย สรุปแล้ว Mitsubishi Triton รุ่นใหม่นี้เป็นกระบะที่ตอบโจทย์คนไทยอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ที่ทันสมัย แข็งแกร่งระบบขับเคลื่อนที่ลุยได้ทุกสภาพถนน เครื่องยนต์ที่แรงและประหยัดน้ำมัน การขับขี่ที่มั่นใจและห้องโดยสารที่พัฒนาให้สะดวกสบายมากขึ้น ใครที่กำลังมองหากระบะสำหรับใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการลุยแบบหนักหน่วงไททันใหม่ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ และนี่ก็คือรีวิว Mitsubishi Triton ใหม่จากช่อง Pro Car Review in Thailand หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันครับ